เพื่อนๆทราบไหมคะว่าอาการใบแก้วของลำไยนะคะ มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของต้นและผลผลิตอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการสังเคราะห์แสงที่ลดลง ใบผิดรูปและร่วงก่อนเวลาอันสมควร ต้นทรุดโทรม และที่สำคัญเลยนะคะ จะทำให้คุณภาพผลผลิตต่ำ ลูกบิดเบี้ยว ติดลูกน้อย แล้วก็ลูกหลุดร่วงทำให้ผลแตก นี่คือปัญหาที่ชาวสวนลำไยเองนะคะ ก็จะปัญหาอาการลำไยใบแก้วเนี่ยบ่อยครั้งนะคะ แล้วก็บางทีก็เป็นเยอะค่ะ อันนี้คือปัญหาเลยแล้วสาเหตุล่ะคะสาเหตุก็เกิดจากการขาดธาตุอาหาร เราส่งธาตุอาหารให้เขาไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ คือเราให้ธาตุอาหารต่างๆเขาน้อยเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อขาดธาตุอาหารการเลี้ยงใบการสร้างใบก็ทำหน้าที่ได้น้อย อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของดินระบบรากนั่นเองค่ะ รากไม่ดีดูดกินปุ๋ยกินยาที่เราใส่ไปในดินให้เขาไม่ได้นะคะนำส่งขึ้นไปเลี้ยงใบไม่ได้ก็ทำให้ใบบกพร่องแล้วก็ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นทางแก้ก็คือ1เราต้องให้ธาตุอาหารกับเขาอย่างเพียงพอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางดินหรือณปัจจุบันนะคะ ชาวสวนลำไยเองก็นิยมฉีดพ่นอาหารทางใบนะคะ ให้ทางใบก็จะเร็วดูดซึมได้ไว แล้วก็นำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้น โดยเฉพาะเรื่องของการทำใบได้เร็วนั่นเองค่ะ และอีกสำคัญเลยก็คือเรื่องของการให้อาหารทางดิน ก็คือใส่ปุ๋ยปรับสภาพดิน ให้ดินเขาอยู่ในสภาพที่ดี รากแตกดี เพราะฉะนั้นรากแตกดีก็กินปุ๋ยเวลาเราใส่ไปได้ดีด้วยนะคะ ก็ทำให้ต้นไม้มีความสมบูรณ์การแตกยอดใหม่สร้างใบใหม่ให้สวย ก็จะทำหน้าที่ได้ดีเช่นกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เกษตรทำเงินยุคใหม่พาไปดูสวนลำไย อันนี้ก็ต้องบอกว่าไปพาไปดูรีวิวค่ะ ของสวนที่เขามีปัญหาเรื่องของอาการใบแก้วแล้วเขาแก้ได้ ฟื้นต้นกลับมาใบสวยติดผลดกลูกดี ส่วนนี้อยู่ที่บ้านจางวางตำบลหนองตะคงอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็คือพื้นที่ปลูกลำไยที่มากมายนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะเป็นของป้าอีทค่ะ ป้าอีทมีลำไยอยู่ 30 ไร่นะคะ 300 ต้นที่เก็บผลไปแล้วนะคะ และอีก 120 ต้นกำลังเก็บผลผลิตอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ารวมแล้วก็คือ 420 ต้น 30 ไร่นั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละปีที่ป้าอีททำลำไยนะคะ ก็จะประสบปัญหาเรื่องของอาการใบแก้วใบเหลืองนะคะ แล้วก็ต้นโทรมพอช่วงที่เขาติดผลนะคะ พอลูกเริ่มโตก็จะทำให้ผลแตก แล้วก็ใบก็เหลืองร่วงทำให้ผลผลิตแต่ละปีมีอาการเน่าเสียไม่ค่อยได้ผลผลิตเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่พอมาวันหนึ่งได้รู้จักกับคุณหนูสุภาพร คุณหนูสุภาพรก็เข้ามาแนะนำให้ป้าอิทลองใช้ชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์นะคะ ในการพ่นสะสมอาหารพ่นที่ใบเพื่อแก้ปัญหาอาการใบแก้วป้าอิทก็ลองดูปรากฏว่าใบที่เหลือง ก็กลับมาเขียวสดแล้วก็ออกดอกติดผล ซึ่งป้าอิทเขาก็หยุดไปช่วงหนึ่งนะคะ แล้วพอมันขึ้นเม็ดมาประมาณ 5 เดือนป้าอิทก็นำชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์กลับมาใช้ใหม่พ่นลูกทำให้ลูกนะคะ โตไวแล้วก็ขยายดี เรียกว่าลูกใหญ่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปกติถ้าเป็นใบแก้วเราฟื้นฟูต้นมานะคะ คือยังไม่สมบูรณ์ 100% เขาก็จะมีอาการลูกแตก แต่พอป้าอีทมาฉีดชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์ในช่วง 5 เดือน ผลไม่แตกค่ะ และเปลือกหนา ผิวสวย รสชาติหวานกรอบป้าอีทเขาเล่าว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งป้าอีทเองก็ประทับใจว่าจากที่พ่นใบไปไม่กี่ครั้งนะคะ ก็คือใช้อยู่ประมาณช่วงทำใบสะสมอาหาร ใบหนึ่งใบสองเนี่ยค่ะ เขาก็เห็นชัดเจนแล้วว่าจากใบแก้วใบเหลืองมันเขียวเขียวขึ้นเร็ว เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอาการใบแก้วแก้ไม่หายแก้ไม่ตก อยากให้ลองมาใช้เทคนิค